แดนเซอร์เชิญค่ะแดนเซอร์ทั้งหกท่านเชิญเลย
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญทางด้านบนเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็ได้อ่าโอเคค่ะเรียนรอบก็ได้อู้แดนเซอร์มาเยอะเลยนะคะ ทั้งสามท่านนี้นะคะ ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีบทเพลงยายแล่มนะคะ
ค่ะ
เป็นท่อนหนึ่งช่วง
ค่ะ
ให้น้องลำไยและแดนเซอร์เต้นให้สามท่านนี้ดู และเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามท่านนี้ เต้นก๊อปปี้ให้น้องลำไยเลือกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงค่ะ
ยายแหลมที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมมาสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุกมาโตมาแต่งที่ตั้งตายอยากจะเราเรียงลายไม้ไปดูโอพี พอลมหนาวก็พัดไปยาวทาง ยายแหลมโซพีก็มาดีแทน ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห คุณพี่จำท่าได้ไหมคะ คุณพี่จำท่าได้ไหมคะ ไม่